อืม แซ่บ
นี่
คักๆๆพี่น้องเลย
มันจะมีน้ำไข่ลูกนะน้ำนัวนัวพี่น้อง อันนี้ถ้าถ้าใครชอบเนาะใครเคยกินทางจะฮู้ อืม
อร่อย <laughs> โดนจ้า
อย่าง
ก็ <laughs> เก็ตมันเลยวะ
ฮะ
เก็ตมัน เก็ตไข่อะ <laughs> ถึกตา
อืม
โอ้ลูกตัวใหญ่มากพี่น้อง
อืม
ลูกตัวใหญ่ แต่ก่อนน้องรัตน์กับบุกากินลูกตัวใหญ่ขนาด
อืม
แต่ว่ากินละแซ่บพี่น้อง
สบายด
สบายีดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้ก็อยู่กับน้องรัตน์และก็บ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง
เออ
มื้อนี้เฮามีเมนู บ้านๆเนาะเมนูแบบบ้านเฮาหั้นนะ อยู่ฝั่งนี้บ่ค่อย
บ่ค่อย
ได้กินเพราะว่า
บ่ บ่ค่อยได้ซื้อกินแล้วก็มันบ่มีขายเนาะส่วนหลาย
แม่น แม่น
อันนี้ของภาคพี่น้องของภาค ทีมงานหรือว่าเพื่อนไปธุระ ก็เห็นเนาะอยู่ต่างจังหวัดก็เลยซื้อมาฝาก
ก็เลยได้มา
อันนี้
ไข่พี่น้องไข่ลูก
ไข่ลูกบ่แม่นไข่เค็มเด้อพี่น้องไข่ลูกอืม
บางคนก็อาจสิบ่กินพี่น้องเอ้ยแต่บางคนก็อาจสิกินแบบคนอีสานในเฮาได้หั้นนะ
อ่า อ่า แต่ถ้าไผบ่กินก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ความชอบของไผมันแต่สำหรับอยู่บ้านของบ่าวสมจิตมัน
แม่น แม่น
หาซื้อได้ง่ายสำหรับไข่ลูกนี่
มีหลายเนาะ
เออรสชาติมันก็แซ่บไปอีกแบบ ถ้าถ้าไผเคยกินก็สามารถคอมเมนต์คอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเด้อไผไผเคยกินเนาะ ก็มื้อนี้ก็สิลองเบิ่งก็ สามสี่ ปีแล้วพี่น้องมาไทยก็บ่ได้กินเลยเนาะ หาหาซื้อกินยากอยู่ไทย สำหรับอยู่ลาวแล้วหาหากินง่าย หน่วยหนึ่งก็ประมาณ สิบกว่าบาทเนาะหน่วยสิบกว่าบาท
อืมเอาถุงยาง ยางไว้ใส่ไข่
หน่วยละสิบกว่าบาทก็ ถือว่าคุ้มค่าก็แซ่บพี่น้องอันตามความชอบของไผมัน ถ้า ไผ บ่มักก็ถือว่าบ่แซ่บเนาะ
เพิ่นก็สิมีเกลือของเพิ่นอีกพี่น้องนะสีดำๆ
เออ เกลือที่เพิ่นแถมมากินกับไข่ลูกผักแพรวนี่ถือว่าขาดบ่ได้ถ้าว่ามีไข่ลูกต้องมีผักแพรวนี่เป็นตัวตัด
ลองเลยพี่น้อง
อ่ะลุยเลยบาดนี้
มาลุ้นกันว่ามีลูกมันว่าจะตัวใหญ่ส่ำใดพี่น้อง
อืม
กอกๆ โอเค ถุงยางเป็นไง
ใช้บ่วงอีกอัน
อืมบวงบ่ได้เอามา
เพื่อหาสองอัน
หน้าตาพี่น้อง
แกะถ้าถ้าแกะอีกด้านมันจะเป็นไข่ไข่ด้านเนาะเป็นอัน
แล้วก็ซิมีน้ำอีกพี่น้อง
มันเหนียว อืม
เดี๋ยวเราสิกิน
แต่ถ้าว่าแกะอีกด้านมันก็เป็นเจอลูก
อืม
อืม
อืม แซ่บ
นี่
คักคักคักพี่น้องเลย
มันจะมีน้ำไข่ลูกนะน้ำนัวนัวพี่น้องอันนี้ถ้าถ้าไปชอบเนาะไปเคยกินทางจะฮู้ อืม
อืม
โอ้ มีสำเร็จเฮาอีกพี่น้องเอ้ย สำเร็จข้างนอก ไข่ไข่ เขาเอิ้นไข่ด้านมาอยู่บ้าน
น้ำพี่น้อง
อยู่ฝั่งลาวเขาเอิ้นไข่ด้านโอ้ภาษาไทยเพิ่นสิว่าไข่ไข่ไข่หนาๆกับแจ่ว อืม
จังเลย มันก็จะทำเลยนะ
แต่บ่วงเนาะ
อืม เอาเกลือใส่เลยพี่น้อง
อืม
ลองเลย อืม แซ่บ
อืมคุยกว่า
อืม ลุกง่ายเลย
แซ่บอ่ะ
มันกับส้มตำ
อืม
ส้มตำปูปลาร้า
โอ้
อืมสุดยอดพี่น้องอ่ะ
ขนาด ไปนั่งกินซื่อเบิดจนหน่วยเลยไข่ลูกนะ ถ้าไปเคยกินโอ้ทำคือฮู้สูตร
ครับ
อืม เราเราไปกินเนาะ
อืมแซ่บ
อืม
อาหารแบบหวาน หวานๆกันแต่ละราคาแพงอยู่เด้พี่น้อง
อืม
ราคาแบบประมาณนึงเนาะ
แพงกว่าไก่ไข่เค็มอีก
กาแฟก็ไข่ธรรมดาเขาเนาะ
อืม
ไข่ละ
บ่ฮู้ว่า อยู่ไทยนี่บ่ เราเพิ่นส่งมาจากเวียดนามไข่ประเภทนี้
คือไทยเขามีหมดเนาะ
บ่ฮู้ ว่ามีบ่แนวใด มีก็เป็นบางจุดบางเขต อืม
ก็เหมือนซอยจุเนาะ
อืม
แบบบางคนก็อาจจะไปกินบางคน
ผักอยู่เนาะ อืม
พี่น้องลูกที่สอง เชฟหลาย
เพิ่มกันไป คนละคนละสามหน่วยเนาะ อิ่มเลยคนสามหน่วย
น้องรัตแทบรีบจะกินข้าวเลยเพราะว่ามันแน่น
อยู่บ้านนี่ถ้ามีงาน
งานวัด
อืม
งานวัดเพิ่นสิขาย
อืม
อันสีหนึ่งใส่หม้อซึ่งใหญ่ๆอุ่นไว้เลยเพราะว่าต้องกินตอนร้อนๆมันถึงจะแซ่บ
ถ้าเย็นแล้วกินบ่ครับ สิ่งที่
เย็น รสชาติมันจะไปอีกแบบนึง
สิ่งที่คาดบ่ได้ก็คืออัน
อะไร
อันใบ ผักแพรว
จะค่อยตัดข้าวได้
อืม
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 แต่ผู้ใดที่ไปเที่ยวสสปปลาวบ้านเฮาเพิ่นก็ ซิมนะ
น่าจะลองกิน
ไปซิมเบิ่งอืมเพิ่นก็บอกว่าแซ่บ
บางคนที่บ่ฮู้ก็ เป็นอาหารแปลกๆเนาะ
มา
แต่บางคนที่ฮู้ก็ถือว่า เป็นอาหารชั้นดีอะ
อืมหมกพริก
น้ำสักหน่อย
แซ่บปะ อ่ะ อืม แข็ง
อืม อ้าว
หวานน้อย <laughs> โดนตา
เนี่ย
พ่อ <laughs> เก็ตมันเลยวะ
ฮะ
เก็ตมัน เก็ตไข่อะ
โอ้โหแซ่บเนาะ
หักถึกตา
อืม
ก็ที่เก็ตมันหาถือขอปอกๆเนี่ย
อืม
อืม อิ่ม
เกาะทั้งสองข้างเลย
อืมต้องขอทางเทิงมันกินไข่ลูกขอทางข้างเจ้า เป็ด เกลือก็นัวๆมีพริกไทยนะ มีผงชูรสมีไหม ผงชูรสแล้วก็เกลือ เกลือดำแล้วก็พริกไทย เพื่อให้หอมหอมๆเค็มๆ
ประมาณนี้แหละ สามอย่างนี่แหละประมาณนี้ อืม ปลูกได้
คักกระดาษมันน้อยๆแบบมันแข็งเกินไปห้ามบ่ได้กินหลายถ้ากินหลายมันแข็ง โอ้โหลูกตัวใหญ่มากพี่น้อง
อืม
ลูกตัวใหญ่ อืม แต่ก่อนน้องรัตน์กับบุกากินลูกตัวใหญ่ขนาด
อืม
แต่ว่ากินแล้วแซ่บพี่น้อง จะเอาหอมหอม มัน
มันจะบ่ต่างกินข้าวไข่เข้าเนาะ แต่มันทางสีแซ่บกว่านั้น อืม นี่อันนี้เป็นไข่แข็งไข่ด้าน ยามยังน้อยนี่
มาใครทาน
อืม พ่อแม่เขาจะไม่ให้กินพี่น้องไข่ไข่ยังแข็งนะ อ๋อ เพิ่นว่าถ้ากินแล้วมันมันเสียน นะ สีดื้อสีด้านมา
บอกวางความ เบิดพี่น้องเลย
เกลี้ยงหมดเลย
แซ่บ
อืม อ๋อเกลือมาเว้น เอาไว้ไปปลูก ปลูกเนาะ โอเคพี่น้องก็ถือว่าสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่า สีมีประมาณนี้แหละถือว่า กินเสร็จสิ้นเนาะคนละสามหน่วย
อิ่มละ
อืมสามหน่วยถือว่าหลายปีแล้วบ่ได้กิน สามปีละเพิ่งจะได้กินนี่ทีมงาน ไปต่างจังหวัดแล้ว ซื้อมาฝาก โอเค ขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับ
ค่ะ
เอฟซี เบิร์ดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวสมจิตและก็น้องรัตน์ ครับ
ขอบใจ
อืม
ทุกคอมเมนต์ขอบใจทุก
กำลังใจอ่ะ
กำลังใจและก็กดติดตามพวกเรา
อืม อ่าอ่ะขอขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ